นี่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 หมัดเปล่าสวยหลบได้ครับเมียตบจะหลบได้อุ้ยโอ้โห อุ้ยหลบครับอ้ว วิ่งออกมาก่อนตรงนี้มองไม่เห็นคนดูมันแคบโพด เออนี่แน่กระโดดต่อยครับ
หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact แอล โอ แอล Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop
โยซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Act of Blood นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวว่าต่อสู้นะท่านผู้ชมนะเออต่อยต่อสู้นะครับ เหมือนกับอะไรนะ Def Jam นะท่านผู้ชมนะ Def Jam แล้วก็ในส่วนของยากุซ่านะคล้ายๆกันนะครับ แต่อันนี้มันเป็นเกมจากประเทศอินโดนีเซียนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมเออเปิดให้เล่น demo นะครับแบบฟรีบนในส่วนของ Steam นะฮะท่านผู้ชมลองไปโหลดกันมาได้นะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้คำบรรยายใต้คลิปนะเออ ผู้พัฒนาก็เป็นอ่า อ่า อิกซิลทีมนะท่านผู้ชมนะผมอ่านไม่ผิดเนาะมาคนดูเรามาเล่นกันเลยนะครับเออเป็นเกมจากเป็นเกมจากอินโดนีเซียนะคนดูนะเกมต่อสู้นะครับอืม มา <coughs> ฉันน่ะนี่เปิดมาก็หล่อที่เลยครับคนดูโอเค อ่ามันให้เราทำอะไรเนาะอันนี้ อาจจะให้เราใส่ชุดหรือเปล่าหรืออะไร Change of อ๋อ Change of fit วัดบรอนนี่โอ้นี่ไงนี่ไงเสื้อผ้าใช่ไหมต้องมาเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนหรือเปล่า โอเคนี่ อ๋อโอเคเปลี่ยนเสื้อผ้านี่แต่งตัวนะครับคนดูแต่งตัวออกไปข้างนอกนะครับรองเท้า ก็ต้องดูเรโทรหน่อย นี่ต้องเอาแบบว่าคล่องตัวสูง เย่มีกระเป๋าด้วยกระเป๋าได้กระเป๋าก็เท่คนดูเอากระเป๋าด้วยแล้วกัน มีแจ็คเก็ตด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ จะมีความคล่องตัวหน่อยโอเคมาแต่งตัวมานะครับแต่ทำไมหน้าตาเราเหมือนโดนโดนลุมทืบมาเลยวะคนดูนะ คล้ายๆกับอ่ายากุซ่าหรือว่าอ่า Def Jam นะท่านผู้ชมคล้ายๆกัน Def Jam อ่าทีนี้เราจะมาเล่นกันดูนะครับมันจะมี White House Area เนาะที่เราเล่นได้นะครับ Area Mode ใน Story Mode นะอ่าเฮ้ยเอา Story Mode ดีกว่านะคนดูนะเล่นตามแบบเนื้อเรื่องแล้วกันเนาะเออว่าเกมนี้มันเป็นมายังไงนะฮะ นี่ขี่รถมาแล้ว <coughs> Act of Blood โอเค เฮ้ยมีเพลงนะไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวตีตีลิขสิทธิ์เพลง <laughs> อุตส่าห์ปิดเสียงเพลงไปแล้ว มาโอ้โหย โหลดที่เลยครับพี่ ไปที่นี่ ลุยต่อไม่รอแล้วนะ
Need to get down there. That red lit door might be the way.
มาคนดู ลุยไปฮะมันบอกว่ากด อาร์ ที อ๋อกด อาร์ ที เป็นสปินนะครับวิ่งไป อาร์ ที เป็นสปินนะฮะ เย่เราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ มา
What the hell are you doing here?
เฮ้ยเออมาดิ กดอะไรตีอ๋อกด Y เออ สวยสวยใส่เลยดิเฮ้ยโอ้โหอ๋อกด Y หลบ นี่ กด X นะคนดูอันนี้ถ้าใช้จอย Xbox นะ เฮ้ยกด B คืออะไรวะนี่เนี่ยเป็นไงสวนครับไม่ใช่มวยไทยครับแต่เป็นมวยอินโดบอกเลยเอออย่า โอ้ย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  นี่เนี่ยโดนครับสวนครับ อุ้ยอย่า มาดิมาดิ นี่นี่ปั๊บนี่ไงกด กด E นี่อุ้ยนี่แน่ อุ้ยอันนี้ตั้งการ์ดคนดูสวยครับมาดิ อย่าเออ กดครับอุ้ย กดไม่ทัน หลบครับสวยนั่นแหละ เออกด X กับ A นะท่านผู้ชมนะอุ้ยหยิบอาวุธได้ด้วยนะครับเกมนี้เชโดรเอามาเอาจ้าคนดูโอ้ยแต่เกมมันรุนแรงอยู่นะแป๊บนึงผมปรับก่อนที่มันปรับมันปิดเลือดได้ไหม อ่ามามันปิดไม่ได้นะครับตอนนี้นะโอเคไม่เป็นไรนะครับไปลงไปนะครับ โซนข้างล่างตรงนี้น่าจะมีศัตรูอยู่นะครับอุ้ยมีคนเลือดแตกอยู่แถวนี้ อะไรอ่ะในห้องนี้มันมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยคน ดู
Could use this later.
อุ้ยอะไรอ่ะ โอ้เงินโอ้ ไอ ดี อาร์ เงินอินโดนีเซียซะด้วย เก็บเงินมานะครับ กด B นะครับหยิบของ มา ได้ไม้กระบองมาแล้วเว้ย เยอะนี่อุ้ยนี่อุ้ยโอ้โหโอ้โหเอาเรื่องไหมนี่เป็นมวยว่ะคนดู ต้องกด Y ไว้ด้วยนะอือ ว้าวเอาดินี่ดินี่ดิเข่ามุมดิเอาดิครับ ไปต่อ <coughs> ผมไม่รู้ว่าไม้เราจะแตกตอนไหนนะคนดูนะแต่ว่าของพวกนี้เออเอ้ยแต่เกมภาพก็ใช้ได้นะนี่ผมปรับภาพสุดเลยจะมาในตีมืดๆหน่อยนะครับอืมมากันเต็มเลยว่าโอ้ย เออ ลำลำสวยครับบงบงหยอนี่กด Y เป็นแบบลำคืน หยออุ้ย สวย นี่เตะนะครับ E เป็นเตะ อุ้ยโอ้โห วิ่งมาก่อนจับได้ไหมนี่จับอาวุธได้ไหม นี่เตะถังขยะใส่เลย โอ้ยโอ้โห เออเจ็บหน้าเจ็บหน้าไม่เท่าไรเสียหน้าไม่ได้ เออนี่ระเบิดพลังครับสวยเออแตกละหนึ่งแตกละสองมาดินี่นะโอ้โหติด slow motion ย่อย่อย่อสวยครับโอ้โคตรตึง เอาว่าเอาว่าแตกหมดแตกหมดไปเปิดออกไปครับ ตรงนี้ตู้เซฟนะครับ
Should be able to break
เราต้องทำลายมันหรือเปล่าวะ เฮ้ยต่อยตู้เซฟกระเด็นน่ะ เหมือนนักปล้นเงินเลยมาคนดูนี่ใส่ไม่ดีเลยอะ ไปทีนี้ออกมา มันมีทางลงไปอีกนี่ว่าคนดู อ๋อมีทางลงลึกลงไปเรื่อยด้วยนะฮะแถวนี้ โอเค ไป มีห้องอื่นด้วย โอ้นี่มีอาวุธไหมให้อย่างนี้ต้องหยิบแล้วแหละ
Finally.
วัด
Now to find that bastard.
เอาว่ะตรงนี้เต็มเลยไปลงลุยฮะเออมาสิครับ ฟาดก่อนเลยครับเปิดก่อนได้เปรียบอันนี้มีมีดด้วยว่ะคนดูนี่เนี่ยกดไว้หลบได้ครับกดไว้หลบได้ครับสวย อือ ล่ำมันก่อนเลยดิสวยครับ ปึ๊บหลบได้ครับนี่แน่มีดอย่างนั้นเหลือ มีดอย่างนั้นเหลือมีดอย่างนั้นเหลือ อือสวยครับเรียบร้อยกระเด็น เฮ้ย มีดมันโกงไปน้องพี่ไม่อยากใช้มีดหรอกนะ
Come over here, you little bastard!
มาเลยไอ้บ้าเอ้ยแกมาจากไหนวะ มาสินี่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 หมัดเปล่าสวยหลบได้ครับเมียตบจะหลบได้อุ้ยโอ้โห อุ้ยหลบครับอ้ว วิ่งออกมาก่อนตรงนี้มองไม่เห็นคนดูมันแคบโพดเออนี่แน่กระโดดต่อยครับ โอ้โหต้องกดให้ทันมันสวยนั่นแหละกดไว้ทันมัน นี่เด็กโอ้โหทันตรงไหนวะกูดูคนดูเกือบแตกเมื่อกี้นี้เตะครับสวย เฮ้อ เฮ้อนี่แน่นี่นะ โอ้โหติดมุมติดมุมคนดู เตะ สวยสวนคืนได้ ล้ำดิล้ำดิมาดิ นี่เนี่ยเป็นไงล่ะเอาดิสองหนึ่งไม่ถือว่าลุมเว้ย เยอะ ว้าวนี่แน่เตะกองใส่เลยนี่แน่ โอ้ยถึกอยู่นะคนดูพวกนี้ มาสิมาสิ ระเบิดพลังเออ ระเบิดพลังแล้วเว้ยนี่เนี่ยแตกแล้วหนึ่งหยิบขึ้นมาครับฟาดเวงสวย โบ โบโอ้โห เอาค้อนแล้วกันคนดู มา โอ้เกมนี้จะติดเรทไหมนี่คนดู <laughs> ติดเรทนี่ แย่เลยนะฮะคนดูนะบอกเลย เดินนนสะดุดล้มไม่ไปมองเธอไม่
Locked.
มองเธอ
Gotta find another way.
มา Yo come on เฮียนี่แกตุยเนี่ย มาสิ สวยโอ้โหอันนี้แรงอยู่นะคนดู นี่เป็นไงล่ะเอาคืนแฉลงโอ้ยโอ้โหเฮ้ยมันมีพวกตัวสวนเก่งๆด้วยนี่ว่าพวกเป็นมวยนี่คนดูนี่นี่พวกเป็นมวยพวกเป็นมวย พวกเป็นมวย สวยนี่แน่นี่แน่นี่แน่พวกเป็นมวยอย่างนั้นเหรอ มาโอ้โหเยอะเลยนี่ เยอะ ฟาดก่อนเลยครับเปิดก่อนได้เปรียบนี่สวนครับ เอาดิ วู้ฮู้เดี๋ยว เดี๋ยวหลบได้ครับโอ้โห สี่หนึ่งไม่ถือว่าลุม สุ่มสี่ไม่ถือว่าลุม เอาดิเออไม่มีหมาหมูหรอกเว้ยมีแต่มวยเดียวมวยอินโดโนตึงเอาสิอย่าเออเออเป็นไงล่ะเออ โอ้ยโอ้โหเริ่มละเริ่มน่วมละ อย่าหลบได้ครับอืมกดไว้หลบนี่แน่สี่หนึ่งไม่ถือว่าลุมเว้ยอย่าโอ้โหเอาเรื่องจัดนี่แน่ล่วงครับอย่า ซ้อมซ้อมนี่เก็บมานะครับอันนี้ ชัว โอ้ยโอ้โห นี่นี่สวนครับ ลำไยไหทองคำโอ้ เว้ยตัวนี้มันไอตัวนี้มันหลบเราคืนดีอยู่นี่คนดู โอ้โอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ยโอ้โห อืมโอ้โอ้โห เรียบร้อย นี่แน่ เฮ้ย โอ้ยแม่งเป็นงานจัดเลยนะไอ้ไอ้ยักษ์นี่ มันเป็นงานจัดเลยนะโอ้โหแม่งสวนได้หมดเลย เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว สวยอัดมุมอัดมุม อัดมุม เรียบร้อย เอาไม้มา แล้วก็ไม้ใครดูนี่คนดู น่าจะเป็นประตูนี้นะที่เราต้องไปต่อนะครับ Yeah come on baby
Gotta jump those ledges.
กระจำ โอเคไม่มีปัญหา อาร์ บี นะครับกระโดดสไลด์โอเค หิวยาซะหน่อย โอ้ ปึ๊บ โดดขึ้นไปเพื่อนนั่นแหละ
I can jump down here.
เก็บจำดันเฮีย เฮียทางอยู่นี้ ไม่ใช่ เอาชิบหายแล้วคนดู เอาจะขึ้นยังไงอะทีนี้ เออ สวยแล้วคนดู เอาเฮ้ย <laughs> ติดว่ะ อ้าวสวยแล้ว อ๋อมันให้ไปตรงนี้หรือเปล่า เนี่ย หรือว่าถล่มมันเข้าไปไม่ใช่โอเค โอ้ยข้ามไปตรงนี้แน่นอนเลย เว้ย ปึ๊บ ปึ๊บ หรือเรามาผิดทางวะ ก็ถูกแล้วนี่คนดู ถูกแล้วถูกแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องเป็นมุมนี้อ่า เนี่ยโซนตรงนี้เราจะไปไงวะ มุดยังไงหมอบยังไง เออไม่ได้ตรงนี้ อะไรวะ ไม่ได้ไม่ได้คนดูเฮ้ยแต่มันมันไปตรงไหนนี่ เอ๊ะกระโดดกลับไปก่อน อาจจะไม่ใช่ตรงนี้ก็ได้นะคุณดูนะ ตรงนี้เปล่าไม่ใช่หรือเราต้องวิ่งมาแบบว่าเรากดหรือเปล่านี่สไลด์แบบเนี้ย <coughs> อ่าขึ้นไป อาจจะวิ่งมาไวอย่างนี้แล้วกด เนี่ย อ้าวไม่ได้คนดู เออระเบิดพลัง อะไรวะ <laughs> ตัวนี้ผ่านยังไงอะคนดู โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Act of Blood นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่ยังอ่าไม่ได้โหลดมาเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับตอนนี้เขามีทดสอบอยู่นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้ากันเด้อ